เราไปนวมินทร์กันเลยผมออกจากอ่อนนุชนะฮะ ผมอยู่อ่อนนุชผมจะไปนวมินทร์แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะไปท็อป ออนไลน์ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตอะแถวนวมินทร์ผมจะไปดูสินค้าก่อนว่า มีอะไรบ้างที่เราอยากได้ ผมอยากได้รองเท้า แต่พอนึกไปนึกมาเพื่อนๆบอกว่า เพื่อนผมว่าเอ้าทำไมนายไม่เข้าแอป Nike แล้วก็แอปของ Adidas ล่ะ ผมก็ลืมนึกไปเนอะก่อนที่เราจะเข้า แอป Nike แล้ว Adidas เนี่ย เราควรเข้าแอปของ Genius ก่อน เพื่อเข้าไปที่กดคำว่า continue app ก็หมายความว่าคือ ก่อนที่เราจะเข้าแอป Lazada Lazada หรือ Shopee อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่า Nike หรือ Adidas เนี่ย ควรเข้าแอป Genius ก่อนนะฮะ แล้วเราก็เข้าไป ซื้อสินค้าในแอปของ Nike หรือว่า Adidas ก็ได้ แต่เราต้องเข้าแอป Genius ก่อนเพราะว่าเวลาเราซื้อรองเท้าเนี่ยเราจะได้เงินคืนเข้า ระบบ ธนาคารของเรานะ เพื่อนๆบางคนบอกว่าเอ้าแล้วเขาจะเข้าธนาคารเรายังไงก็คือ ถ้าเรามีแต้มสะสมมากเงี้ย เราก็ควรจะอัพเอกสารบางคนยังไม่ต้องอัพก็ได้เพราะว่าบางทีแต้มน้อยอ่ะ ขอให้มีแต้มประมาณสัก 2-3 หมื่นแต้มเงี้ย เพื่อนๆก็จะได้ คิดเอาว่าเราควรจะอัพเอกสารไหมเพื่อเขาให้เขา โอนเงินมาให้เรา นะว่าสมมติเราได้ 4-5 หมื่นแต้มอย่างเงี้ย ก็ได้เยอะนะ เก็บไว้เยอะๆก็โอเคแล้วค่อยอัพเอกสารก็ได้เขาไม่ได้ว่าเรา นะเอกสารที่เราอัพก็คือบัตรประชาชนหน้าบัตรประชาชนของเราเราถ่าย แล้วก็หน้า book bank ของเราเราถ่ายแล้วก็ไปอัพโหลดในพวกที่ ในหน้าแอปเขาจะมีบอกว่าให้อัพโหลดเอกสารยังไงเขาจะมีบอกเราหมดเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาหลอกเราบริษัทเขาใหญ่โตมากฮะผมเคยไปเห็นบริษัทเขามาแล้ว บริษัทจีนิตเนี่ยใหญ่มากอยู่แถวลาดพร้าว71ที่ผม จะไปนวมินทร์นี่ผมก็ผ่าน แทบทุกวันอ่ะ เพราะว่าไหนผมไปหาแม่ผมอ่ะผมก็จะไปผ่านทุกวันอาม่าผมอ่ะผมเรียกเขาแม่ แม่ผมท่านไม่อยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเพื่อนๆเราพูดเรื่องแอปจีนิตต่อก็คือเสียค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็เติมน้ำมันก็ได้ตังค์คืนนะฮะเป็นแต้มสะสมเหมือนกันถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะแต้มสะสมก็ลองไปโหลดแอปของจีนิตมาผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปผมก็ได้เพื่อนๆไปโหลดมาเขาให้เราโหลดฟรีติดตั้งฟรี ไว้ให้เราเล่นเล่นเฉยๆมันเป็นการสะสมแต้มนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหลอกถูกอะไรมันเป็นการสะสมแต้มเพื่อนๆก็ยังไม่ต้องสะสมไม่ต้องอันนี้ก็ได้อัพเอกสารก็ได้เราให้แต้มเยอะๆก่อนเราค่อยคิดดูว่าอยากจะอัพไหม แล้วก็เขาจะมีสอนไอ้หน้า แอปเขาเนี่ยในแอปเขาเนี่ยเขาจะมีสอนว่า หาเงินได้ด้วยนะ ว่าหาเงินแบบไหนเขายังมีสอนมาเราหมดเลย เพื่อนคนไหนไม่อยากจะหาเงินแบบเกี่ยวกับพวกแอปอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ แค่ซื้อสินค้าจ่ายค่าไฟค่าน้ำจ่ายค่าเติมน้ำมัน ซื้อสินค้าในพวกแอปต่างๆ เช่น Lazada หรือ Shopee หรือว่า Nike อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย วิซีอะไรพวกเนี้ย Super Shop Supersports หรือว่า Naiin อะไรเงี้ย ซีเอ็ดบุ๊กอะไรเงี้ยมีเยอะแยะเพื่อนๆเข้าไปดูว่ามันมีแอปอะไรบ้างที่เขาร่วมมือกับแอปจีนิกเนี่ย เพียงแค่เราเข้าแอปจีนิกก่อนอาจจะซื้อสินค้าอะไรในแอปต่างๆดังๆที่เราชอบซื้อกันแล้วไม่เคยได้เงินคืนเนี่ย ได้เงินคืนนะครับ สะสมแต้มนะฮะเพื่อนคนไหนสนใจก็ลอง ไปโหลดเล่นใต้คลิปผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปผมให้เพื่อนๆไปลองโหลดเล่นดูกันดูฮะลองเล่นโหลดเล่นกันดูว่าจะได้เงินไหมแต่ผมได้มา เยอะแล้วฮะ แล้วผมก็อัพเอกสารแล้วด้วย ผมได้แต้มสะสมมาเยอะแล้วเพราะผมจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกเดือน เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกเดือนไม่เคยได้ตังค์คืนใช่ไหมตอนนี้ได้ตังค์คืนนะโอเคเพื่อนๆลองไปโหลดเล่นดูนะครับฟรีๆวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมขับรถอยู่อาจจะต้องใช้สมาธิหน่อยโอเคขอโทษนะครับบางทีอาจจะพูดแบบว่า ไม่ค่อย work วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย